สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวกร ธนธากุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/7 เลขที่ 20 โรงเรียนวิสุทธรังสี จังหวัดกาญจนบุรี ชื่อชิ้นงาน แจกันจากโหลแก้ว วัตถุประสงค์ในการจัดทำ 1. เพื่อลดขยะในครัวเรือน 2. นำของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ 3. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ วัสดุที่ต้องใช้ในการทำงาน 1. สติกเกอร์ 2. โหลแก้ว เครื่องมือที่ใช้ในการทำงาน 1. มีดคัตเตอร์ 2. คอมพิวเตอร์ 3. เครื่องตัดสติกเกอร์ 4. เครื่องพ่นทราย ขั้นตอนในการทำงาน 1. ทำความสะอาดขวดโหล 2. ออกแบบลวดลายและตัดสติกเกอร์ 3. นำสติกเกอร์มาติดที่ชิ้นงาน 4. นำชิ้นงานไปพ่นทราย 5. แกะสติกเกอร์ออกทั้งหมด ทักษะงานช่างในการทำงาน 1. วิเคราะห์ลักษณะของงาน 2. วางแผนการทำงาน 3. ต้องมีความรู้ทางด้านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 4. ต้องมีความรู้ในการใช้เครื่องมือ